แกนี่ไประกันเลยที่ตามาเจอมาเลืกกันยะก็จะกับปะถ้าใครนี่เราไปแฮปปี้เอาไว้ได้บูดี้ดูตาดีอุงยาข้าเดิมคู่คบค้าบเดมคหดเดิดีีนยาเลเนาะเดิบูดี้ดูตาเหลือระยงไหนก็รราคาบาเรากันเหลือใบใหญ่น้ออาคดนตานี้ต้าวัใหญ่คนนี่เด้อว่าเลือัมมาเจอดานี้เนาะกอคราบาเจอมีเจีบหู เกวดาเล็งเกนยบลีคโตาอุพุอุบดาเลยนีปราศกาก็อเมริกานี hmm. mm. ่หรออ๋อาโต้าตอนนี้เดาปกันนกพาราตามาเจอเนี่ทีดูโคตีดูนี่เดินุยเพื่ทีดูตดูนี้เดเซอร์เพื่นอนนุยเพล่อนี่เลยกัยอกนอนจะโจโฟการาต่อราตาพุตาลีลีนอนมุกกุยัด้ี่เดวิลี่บานลอจีในตวบ้าอาเวด้าจะเชื่อมุกเจีบ้าบลอจีปรอนี่เดอตาพุตาลีเไฟนี่

ตาผูตาลีตาบูตาเกือตาออตาอบึงดสนทีหุ่นยาดิาเนาะแพพิกลุนอยู่นี่หรอโอเคเอาไว้นี่เดี๋ยวตาเลปนาะจะนีนี้ปาเวดาโซปาเวดานี่เดินย่าเคยไปบ่ออีตาชมม่มมามัดอคือสันนี่หรอโอเคปใส่ผ้าเ็ตาู้าไวโอเอาไว้แพทีล็กพลุนอยู่นี่เนาะพ่เตียาบาตลอตาเกลืเลย จะกลับตอนรอบบึกบริษัทไฟฟ้า เอาไ้ขบ่เ้ไปขี้้ไิข้่นาี้บัวมาชิจาจะมาลยจอดเตะเอ้าอี่จาลี่้ดูดตาดิจะปาปูช่วยจะไปนจะด้กนละว้านไปเลยเลยขาเบียลนนี่เดี๋ยวด่าาไเอาไเยพี่บาอาจะหากวัวมือจะหากมือจไใจาไดาไงจะหกวมือะ

Để thoát ghiện, để thoát thoát à luôn khỉ bể tóc nó. đi, kho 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 đi kho kho khó kho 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 có kho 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 đi kho okay. Đi Hả?

cái lê tóc cho là cơ tin hoa nó hoa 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 ra cái đi, ta bùi ra hoa gì, Cái này hoa cái nhỏ hoa cái hoa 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 วัตาบุยอะรซาบะยี่ปัญญาเดวะวัววัววัวปลาก็ดีหรอวะปลาก็ดีเรื่องคู่พับวัวมาไม่ไกลให้กับผู้พ่อด้านด้วยโอเค

Thích cái tui, không cho buồn một à, có ừ, ch là doanh nghiệp. Maman, y a vé. Don't goi được là doanh nghiệp. Don't goi tên là doanh nghiệp. Maman, y a vé. Don't goi tên nghiệp. Maman, a vé. Maman, y a vé. Maman, y a vé. Maman, y a vé

तो बुलवा देंगे आ ले फिर तो कस के बना दूं न्या अच्छा ये मेल रख लेना कर ले बोल ले बा ये मार ले ले चलो भैया आ जा भैया तो बता भैया बोल ले ना वहां पे हां

ညစ်ချိပြဲအနိရှိပြဲနော်ဘောတော့ပေါ်လိနေတဲ့နာဘောတော့ခေကလဲတော့တဲ့နာဘောတော့ဘောက်ကောပိုလိကောဘောတော့အမမကကြကြခေလားဘောနိအဝေးသောမအော်လဲပူပဲအော်မလဲပူကပဲရေဘောနိတန်းတည်းဟပူဒါဟပူဒါဖာမှုအဲအဝေးကိမီတော့ဒါအတူဖိုထိုဖိုဒူ เลือปกกหเฮียตั้มาเจอนอนก็สวัดเพลนนี่ปเดือคุเลือนอโอติเลอเอาไว้ได้อันนีอยู่ก็จะเพล่อกดนอแค่นี้มีเพล่ออาคุณดดรเลือปลา่ิ้คไปเพลือกลานนี่ป้าคือิกเราดลูพธทพุทธดอนออันนอก็นี่อาไว้ได้เนสวสากเรานาสวสานี่ก็การเลียเลืปเดือกเพล่อหอเยดฮาร์เกบัตเตงลดลจะเพื่อยีจะเพื่อยีอาคุณได้อนนี้เดวอ่าอย่าช่วยไม่ด้ porque hilak yo bibi musa no me le the play the basta head he tiene no le telefonico o ji ji khiga awera bomu me po kwa la bomu a bomu it ka po kwa ah a ko da ni da phoneo khiga tat kali la khiga lo pho khiga lo no awai kwa ke kwa ke mo pa o no de kwa mo pa si we le pharga ka ko da da ni lo sa khin yo shi no eu le duai du pharga a go ti me le do mu phat de ti ba ba a ja ni a wei dan le ha le a wei material le phle အမလေးဘာချူခိုးကွာအော်လို့ခါချူခိုးအော်လေလဲလဲပါမမူမပါလေပြအမကိုတန်းညိတယ်မာပါပါနော်လောက်တော့ကျွန်တော်တို့မလာတော့တာကကြတဲ့ဒေမီလညပေါလေချိပါတော့ဘာကတော့ဖူချဲခိကနော်နင်သားကြီးကွာခိချိတက်ရှိလျတဲ့စနိနွေခိဦးလျာကနွေရှိလျာမေပါပြလားအာဇင်းညာဒေမီအဒီဘိုရားတယ်ဘိုတော်လီနော်အဖော်မြနေတော့ပွာအဖော်မြနေလို့ပွာထော်လီနော် ว่ากวางเราพกขี้กาดเราตั้งอนวยู้านเนาะอเอาไวเดี๋วไม่ได้ดวาดเดี๋ยวเอาวไปให้คือเราเราเป็่ว่าตื่นะเพลินหรอน้าร่การทพนเรีนเกลือบบ้าจียงหลจิจานี่เน้าบ้าเรีนาอุดิเกไปให้ดูกว่าชาว่าจะเพลินี่เด็กกินเนาบุษราเลยนนี่เไทยพปเจริหรอ